ไปติดตามภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่มาเยี่ยมยามพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่อำเภอน้ำยืนเมื่อวานนี้นะคะสำหรับภารกิจสำคัญของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในการลงพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีก็คือตั้งใจที่สิมาคุยกันนะคะกับหน่วยงานความมั่นคงถึงมาตรการการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกับให้กำลังใจกับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนหน้านำนะคะเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมกับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายพรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้ติดตามสถานการณ์พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาวางแนวทางดูแลความมั่นคงและก็กำหนดมาตรการซอยเหลือประชาชนในพื้นที่พร้อมกับพบปะมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพลกองกำลังสุรนารีโดยมีพลโทบุญสินผาดกลางแม่ทัพภาคที่สองเป็นผู้รับมอบสิ่งของเพื่อที่สินำไปแจกจ่ายให้กับกำลังพลค่ะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงก็มีชุดอาสารักษาดินแดนกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบให้การต้อนรับค่ะจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้มอบสิ่งของให้กับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านก่อนที่จะเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการมรกตค่ะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเดินทางถึงพื้นที่ฐานปฏิบัติการมรกต ก็ได้ประจำ แผ่นแสดงความเคารพจากกองกำลัง สุรนารีจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้กล่าวให้กำลังใจค่ะเพิ่นบอกค่ะว่าดีใจทีมได้มาพ้อทุกคนในมื้อนี้นะคะมีความตั้งใจว่าสิให้กำลังใจทุกท่านทราบว่าเฮ็ดงานกันหนักและก็ทุ่มเทมีความอดทนอดกลั้นในเรื่องต่างๆการมาอยู่ที่นี่การไกลจากครอบครัวเพิ่นก็ชื่นชมนะคะขอชื่นชมที่เสียสละมาดูแลพี่น้องประชาชนมื้อนี้มาให้กำลังใจแม่ทัพและก็ทุกๆคนนำที่เฮ็ดงานกันอย่างเต็มที่และก็สนับสนุนเต็มที่ยังมีคนให้กำลังใจอยู่ค่ะ
ค่ะ จากนั้นนะคะท่านนายกเพิ่นก็ได้เว้าได้จาได้ทักทายกับกำลังพล โดยมีการสอบถามว่ากำลังพลที่มาปฏิบัติหน้าที่มาจากจังหวัดใดแน่ ทางแม่ทัพภาคที่สองเพิ่นก็บอกว่าบางส่วนมาจากอุบลราชธานี แล้วก็นครราชสีมา แล้วก็จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งก็มีช่วงเวลาสั้นๆนะคะในระหว่างการเดิน คือเพิ่นก็มีการเว้าการจาให้กำลังใจกัน โดยท่านนายกรัฐมนตรีก็หันไปเว้าไปจากับท่านแม่ทัพภาคที่สองแบบเป็นการส่วนตัวนำ จากนั้นท่านนายกได้มีการมอบสิ่งของค่ะ ให้กับแม่ทัพภาคที่สองเพื่อส่งมอบให้กับกำลังพลต่อไปค่ะ
ค่ะภายหลังจากเดินทางกลับมาถึงอบต.โดมประดิษฐ์นะคะก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรี กำลังถ่ายรูปนะคะกับพี่น้องประชาชนกะหันไปกวักมือเอิ้นแม่ทัพภาคที่สองเพื่อที่สิมาถ่ายรูปนำกันก็เป็นบรรยากาศที่เป็นกันเองค่ะก่อนที่ท่านนายกรัฐมนตรีและกะคณะจะเดินทางกลับในตอนแรกนะคะของมื้อวานนี้นะคะ
ค่ะบอกว่าบรรยากาศเมื่อวานนี้คึกคักหลายค่ะ เอฟซี
ค่ะ
หลายอีหลีนะคะทั้งท่านนายกแล้วก็ท่านแม่ทัพภาคที่สองแล้วก็นี่ล่ะค่ะที่เห็นนี่คือคณะสื่อมวลชนนะคะคณะสื่อต่างๆที่ได้มาเกาะติดภารกิจของท่านนายกเมื่อวานนี้นะคะก็ได้กำลังใจกลับไปหลายนะคะที่สำคัญก็คือเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนนี่แหละค่ะกำลังใจเทื่อนี้จากท่านนายกเพิ่นก็ว่ามองเห็นเด้อว่าเหตุงานอยู่นี่คือต้องเสียสละหลายมาเทื่อนี้ก็มาให้กำลังใจแล้วก็บอกมาโหลดกองทัพรัฐบาลพร้อมสนับสนุนพร้อมเฮ็ดงานพร้อมกันนะคะอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามข้อมูลข่าวสารก็คืออย่าไปเชื่อแหล่งข่าวที่บ่มีข้อมูลหรือว่าที่มานะคะเดี๋ยวสิคลาดเคลื่อนได้
คน ล้นหลามค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ